การใส่ส่วนลดและโปรโมชั่นครับผม หาสินค้าที่เราต้องการจะใส่ส่วนลดครับผม คลิกเข้าไป ไปที่ส่วนลดครับผม จำนวน 2 ตัว จาก 890 เหลือ 550 ครับผม วันที่เริ่ม 20 สิ้นสุด 27 ครับผม เมื่อเรากรอกเสร็จแล้วเรากดบันทึกครับผม ไปที่หน้าร้านค้า รีเฟรชครับผม จะคลิกเข้าสินค้าที่เราใส่ส่วนลดครับผม นี่ครับผม เมื่อซื้อ 2 รายการขึ้นไปลดเหลือ 550 ครับผม ออกครับผม ก็ไปหลังร้านครับผม ต่อไปการใส่โปรโมชั่นครับผม ผมจะเลือกโมเดลฟูจิกิเบียคุยะครับผม กดแก้ไข ไปที่โปรโมชั่น กดบวก จาก 7,800 ผมลดเหลือ 6,500 ครับผม นี่เริ่ม 20 สิ้นสุด แล้วก็กดบันทึกครับผม นี่ครับผม เราก็ได้โปรโมชั่นแล้วนะครับผม